เหรอ บอก อ๋อ อ๋อ อืม แล้ว แล้วแบทแมนไปโกรธอะไรให้ซูเปอร์แมนลูก แบทแมนโกรธอะไรทำไมถึงไปฆ่ากัน หึ อ๋อ จู โอ้เหรอ เหรอ ตอนนั้นมันตึกถล่มทลายเลยเหรอลูก เหรอ แบทแมนแบทแมนมาเห็นผู้ โอ้ยว่ะ โอ้ย ปล่อยปล่อยพลังปุ้งปุ้งปุ้งเลยปัวปัวเลยเลยอย่างนี้เลยเหรอลูก โอ้ ดึงใครชนะแล้ว แล้วสรุปว่าใครชนะล่ะลูก อ๋อโลโล โอ้ไม่อ่าอ่าอ่าพ่อ อืมพ่อไม่ถามก็ได้พ่อไม่ถามก็ได้เดี๋ยว เออก็พ่อไม่มีเวลาไปดูนี่นะก็หนูก็ ดูกับแม่ เนาะ นาฬิกามันจะเป็นอิสระนะ เหรอ อืม โล ไม่ชอบโดน อ๋อเห็นกัปตันมันหล่อน่ะสิอยากอยู่แต่ข้างกัปตันอ่ะหนูน่ะ เนี่ยจริง อืม โท โทนี่สตาร์คมันไม่ดีตรงไหนมันก็หนวดก็เศรษฐี มันก็เก่งอยู่ไม่ต้องมาเถียง ไม่ต้องมาเถียง เหรอหนูคิดว่า หนูคิดว่าหนูเป็นนาตาชาเรโมนอฟเหรอ ตัวหนูจะเก่งแบบนั้นเลยเหรอ อืมก็ได้ก็ได้ก็ได้ โอ้มันสู้กันออกท่าออกทางขนาดนั้นเลยเหรอ เหรอ จริงเหรอลูก บอก มีคนตัวใหญ่ด้วยเหรอ ใครตัวใหญ่ ใครตัวใหญ่ โอ้ยแอนท์แมนที่มันตัวเล็กๆนะนะ บัว มันขยายร่างได้แบบ แบบอะไรนะเขาเรียกน่ะ ที่หนูว่าน่ะ อืม อืมมันใหญ่อยากใหญ่กว่าเครื่องบินอีกเหรอลูก โอ้จริงด้วยเนี่ย